หอมดอกลำดวนชวนให้
ผิด
คะนึง
ผิด
คิดถึง
ผิดผิดร้องไหนกับผิด ผิดตั้งแต่คำว่าดอกแล้ว
บ่เคยถือร้องเพลงบ่เคยถือ
นะ เราเข้ากล้องด้วยเลย หอมดอกเนี่ย
มันคือศูนย์เป็นศูนย์ศูนย์แท้
ดอกมัน ดอกคืออีดอกไหม
หอม
อ่ะลอง
อย่างนั้นเลยเหรอ
ดอกมันต้องโกรธหอมดอก
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
เออ แม่ แฟนก็ไม่ได้แล้วเธอต้องเก็บคำคนนี้ร้องเพลงให้มันชึบชับให้มันชึบชับชึบชับกว่านี้
ชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
ผิดดูนี่ ชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
ยังไงนะ
เล่ นทั้งคำเล่นทั้งหน้าเล่นทั้งตาเพราะว่าบางที
ชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
ไม่ผิดเนี่ย ก็ดูแล้วก็ทำตามชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
เอาไว้
เนี่ยพอมันเก็บคำปุ๊บอ่ะคนดูอยู่เอาคนดูเราหน้าเวทีปุ๊บมันจะเห็นทั้งหมดนะ
ชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน
เอาเราตั้งแต่แรกตั้งแต่แรกตั้งแต่แรก
หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน อย่างงี้
หอมดอกหอมด้วนเนี่ยถ้าสมมติว่าตั้งแต่แรกมาหอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน